ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผม niti_ohm นะครับผมในช่องรถไฟในเกม Roblox อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเป็น map อาร์ โอ Scale นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟสุไหงโกลกนะครับผม นี่นะครับเราจะลองแปลงร่างไปเป็นตัวเล็กๆดูนะครับผมนี่นะครับนี่ก็จะเป็นขนาดที่เป็นขนาดแบบขนาดสายตาปกตินะถ้าไม่ได้แบบเป็นมุมมองแบบ อาร์ โอ Scale นะมุมมองนี้ถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปมันก็จะเต็มลำเต็ม เต็มจอมากกว่านะครับถ้าเราจะถ่ายรูปอย่างนี้ตอนนี้ตอนนี้ที่สถานีรถไฟสุไหงโกลกประเทศไทยอยู่ในช่วงฤดูร้อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ใน Roblox Map อาร์ โอ Scale เนี่ยนะครับก็จะเป็นสภาพอากาศที่ว่าหิมะตกนะฮะ เห็นไหมนะครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่บริเวณจุดเสร็จรถไฟแล้วแต่ว่าผมจะให้เป็นตัวใหญ่ๆกันนะเพราะว่าพอมันเป็นตัวเล็กๆแล้วมันจะชอบ ชอบตัวมันจะชอบตกไปในหลุมในร่องนะฮะ โอเคเมื่อกี้ผมเห็นมีที่ขับห้องขับสปรินเตอร์อยู่นะใช่ไหมเป็นนี่เป็น เป็นรถสปรินเตอร์นะครับผม นี่นี่เป็นเป็นรถรถรถจักรเอ่อ ของสปรินเตอร์นะครับผมนี่เป็นรถสปรินเตอร์นะครับก็จะมีทั้งหมด กี่ตู้อะ ที เอช เอ็น No Color อันนี้ ดูสิ หิมะอยู่นะโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เอ่อสปรินเตอร์วันนี้นะครับทำขบวน จะเป็น ยังไงนะครับมา นี่นะครับอันนี้เป็น ด่วนพิเศษนะครับผมอันนี้ นี่นะครับให้ดู นะฮะเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะฮะนี่ นะครับผมโอเค ไปครับผมไปเดี๋ยวเราทำการ ออกเดินทางกันเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมขอเป็นตัวใหญ่ๆก่อนนะครับโอเค นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสองหนึ่งหนึ่งสามนะครับผม ก็เอาเลขไปใส่นะครับ โอเคครับผม แล้วก็ start เครื่องนะครับผมนี่ reverse เพื่อไปต่อตู้ก่อนนะครับ ต่อตู้นะครับต่อตู้โอเค ไปครับ forward เลยครับผม เราจะต้องทำการขับรถไฟของเรานะครับผมนี่ให้มันออกเดินทางจากสถานีสุไหงโกลกนะครับผม ขับซิ่งเลยนะครับขับฝ่าหิมะไปนะฮะโอ้โหดูโอ้โหโอ้โห โอ้โหดูสิ ขับฝ่าหิมะกันซิ่งจัดเลยนะฮะ ดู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  โอ้โหดูดิ เอฟเฟกต์ควันนะครับฟู่ฟู่มันไม่ใช่ควันเนี่ยมันเป็นหิมะนะครับผม โอ้โหรถไฟไทยนะฮะ ปะทะกับหิมะนะครับจังหวะนี้ โอ้โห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  นะครับ ซิ่งจัดอะดูดิ โอ้โห นี่นะครับผมนี่ลองดูนะครับสถานีนี้เป็นรถไฟสายใต้นะครับสุไหงโกลกนี่นะครับนี่เราวิ่งมาแล้วครับ วิ่งมาด้วยความเร็วนะผมลองเป็นมุมมองเด็กตัวเล็กๆสิ นี่เป็นมุมมองแบบปกตินะครับโอ้โห หิมะแรงมากนะครับเมื่อกี้ นี่นะครับมาแล้วนะครับผม ประเทศไทยช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะครับแต่ว่าแปลกตรงที่ว่ามันมีหิมะมาได้ไงนะครับนี่ก็เป็นสีสันภายในเกมนี้นะครับผม ก็เท่ดีนะครับ อ่า นี่นะมีเป็นเป็นกองหิมะนะครับผม เป็นเอลซ่าได้เลยนะครับผมนี่ดูมีนกเขาอยู่ตรงนี้ด้วยนะเห็นไหม นกพิราบนะครับผม อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นเรือ อุ้ยเขาเอาเป็นรถไฟนะครับ นี่เป็นรถไฟมาทำเป็นเรือเหรอ อืมรถไฟมาเป็นเหมือนเป็นแพนะเป็นแพลอยน้ำนะฮะ นี่อันนี้เป็นอันนี้เป็น อาร์ เอช เอ็น หรือเปล่าเนี่ยหรือรถไฟอะไรอันนี้ไม่แน่ใจชื่อนะเป็นดีเซลรางนะครับนี่มีเป็นที่นอนอยู่ข้างในด้วยเนาะ โอเคครับผม รถไฟเราวิ่งไปนู่นแล้วนะครับ ปูนปูนมาแล้วมาแล้วไฟของเรามาแล้วโอ้ นี่นะครับผมตอนนี้รถไฟเราก็วิ่งไปแล้วนะครับผมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรถไฟสปรินเตอร์ใน map โอ Scale ในเกม Roblox นะครับผมสำหรับวันนี้ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอวิ่งเข้ากรุงเทพแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวถึงกรุงเทพเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาอัดให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ